อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยนายบ้าหรือเปล่าเนี่ยฉันเป็นน้องนายนะ
น้องงั้นเหรอ น้องฉันตัวจริงเนี่ย ต้องมีปานที่ก้น เธอมีหรือเปล่า
อย่ามาแตะตัวฉัน
นี่ ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ ตัวปลอมอย่างเธอเนี่ยอย่าหวังจะได้เงินจากตระกูลฉันแม้แต่บาทเดียว
ฉันก็แค่อยากได้ของฉันคืน
ฉันจะรอดูความสามารถของเธอกันแล้วกัน
หืมนี่ เดินให้มันดีๆหน่อยสิ ทำไม มองหน้าฉันทำไม ฉันน่ะเป็นคู่หมั้นของคุณก๊อฟเพราะฉะนั้นน่ะนะฉันสอนระเบียบให้เธอได้ หืม
พอได้แล้ว คิดว่าตัวเองเป็นใครอะถึงได้ทำอะไรตามใจตัวเองแบบเนี้ย มีดีแค่ปากที่คอยเห่าไปวันๆเนี่ยนะ อีกอย่างเนี่ย ก็เพราะที่เธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ นี่ปล่อยนะฉันไม่ให้
ก๊อฟ ก๊อฟคะ แนทแค่จะสั่งสอนวิวอะแต่ว่าวิวเขาทำร้ายแนทค่ะก๊อฟ
ฉันเปล่านะ
นี่เธอเป็นคนทำเหรอ
เอ่อ คือ แนทแค่จะสั่งสอนนิดหน่อยเองค่ะ
อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านให้มันมากนะ
หืม
นี่ จะทำอะไรของนายเนี่ย
อยู่นิ่งๆ ไม่งั้นฉันไม่รับประกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น รอยแผลเป็นพวกนี้ อย่าปล่อยทิ้งไว้เป็นรอย เดี๋ยววันงานคนอื่นเห็นเนี่ยมันจะดูไม่ดี
ขอขอโทษครับ ขอโทษครับ
โอ๊ย เปียกหมดแล้วทีเนี้ย ฉันจะทำยังไงเนี่ย
ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะมีปัญหานะ เอานี่ไปสิไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยงานจะเริ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ย แนท นั่นมันชุดเก่าของเธอนี่ เดี๋ยวนี้คุณหนูตระกูลมั่งคั่งอะตกอับขนาดนี้หรอน่าอับอายจริงเนี่ย
ดูดิ เดี๋ยวก่อน ให้ทุกคนในงานเนี้ยได้เห็นหน้าตาของคุณหนูตระกูลมั่งคั่งกันสิ
อุ๊ยอุ๊ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
โห โชว์อะไรขนาดนั้นอะถ่ายเก็บไว้ดีกว่า
นี่ อย่าถ่ายนะ ฉันบอกอย่าถ่ายไง
คนชั้นต่ำยังไงก็คือคนชั้นต่ำ อ๋อ ได้ข่าวว่าคุณหนูตระกูลมั่งคั่งเนี่ยมีไฝที่ก้นใช่ไหม
นี่
หยุดนะ
ก๊อฟ แต่ฉันคือคู่หมั้นของคุณนะคะ
คู่มั่นงั้นเหรอ ผมขอยกเลิก คนของผม ห้ามมารังแกเด็ดขาด
น้องวิวนะน้องวิว
เป็นถึงคุณหนูของตระกูลมั่งคั่งเนี่ย ระวังตัวหน่อยสิ
อืม งั้นฉันไม่รบกวนอะไรคุณแล้วแหละ คุณพี่ชาย
เลิกเล่นละครได้แล้ว อยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวฉันให้
นี่คุณรู้เรื่องแล้วเหรอ
คุณก๊อฟครับ คนนี้คือคุณหนูตัวจริงครับ ส่วนคุณวิวนะไม่ใช่ครับ
ฉันคิดไว้แล้วล่ะ
เออคุณก๊อฟ ในเมื่อคุณหนูวิวไม่ใช่คุณหนูตัวจริง ทำไมยังต้องเสียเงินซื้อข่าวอีกครับ
อืม เงินนี้ฉันคืนฉันไม่อยากทำงานนี้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ ยังไงเธอก็ต้องทำงานนี้ถ้าเธอไม่ทำพวกฉันก็จะไม่ได้เงิน นี่เธอติดฉันไว้ก็ไม่มีทางลบล้างกันได้
แต่ฉันไม่อยากทำงานนี้แล้วไง
ยังไงเธอก็ต้องทำ
ปล่อยนะฉันเจ็บ
ฉันบอกให้ทำไงฉันไม่ปล่อย
ฉันเจ็บไงปล่อย
นี่ ใส่หัวไปซะก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ กลับบ้าน
ฉันขอโทษนะ
เรื่องหนี้ของเธอเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
ขอบคุณ
เราอยากได้เท่าไหร่
ใครว่าฉันอยากได้เงิน
เราอยากได้อะไร